ฉันรู้ว่าพระเยซูหน้าตายังไง แล้ววันนี้ฉันจะแบ่งปันให้ฟัง หวัดดีค่ะ ฉันดาโคต้าลี ฉันเป็นนักสื่อสารสัตว์ ฉันมีของประทานการมองเห็นในฝ่ายวิญญาณ ฉันได้ไปเยี่ยมสวรรค์ตั้งแต่อายุ 12 ปี วันนี้ฉันจะเล่าให้คุณฟังว่าพระเยซูมีหน้าตายังไง ครั้งแรกที่ฉันเห็นพระองค์ ฉันอายุ 10 ปี ฉันอยู่ในโบสถ์ นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นพระเยซู และเรากำลังสรรเสริญและนมัสการพระเจ้า ฉันเคยเห็นทูตสวรรค์มาหลายปีก่อนที่จะเห็นพระเยซู และมีบางอย่างบอกให้ฉันหันหลังไป ฉันเห็นพระเยซูด้วยตาฝ่ายวิญญาณของฉัน เดินเข้ามาทางประตูโบสถ์และเดินมาทางเดิน ตามทางเดินของโบสถ์ ฉันตื่นเต้นสุดๆ พระองค์เรียบง่ายแต่ฉันรู้ว่าเป็นพระองค์ พระองค์สวมชุดคลุมสีขาวยาวลงมาถึงเท้า และสวมรองเท้าแตะ ผมของพระองค์ยาวประมาณบ่า พระองค์เดินมาเพื่อทำพันธกิจบางอย่าง พระองค์เดินไปหาผู้หญิงคนหนึ่งน่าจะอายุประมาณ 60 กว่า เธอกำลังคุกเข่าอธิษฐาน และพระองค์ก็คุกเข่าอยู่ข้างๆเธอ แล้ววางพระหัตถ์บนหลังของเธอ แล้วบอกเธอว่า ไม่เป็นไร เจ้าพักผ่อนเถอะ สิ่งที่พระองค์หมายถึงก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องทำงานหนักกับสิ่งที่คุณพยายามอยู่ คุณสามารถผ่อนคลายและพักสงบในพระองค์ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นพระเยซู ฉันจะเล่าให้คุณเกี่ยวกับท่าทีเมื่อฉันบอกผู้หญิงคนนั้นในสิ่งที่ฉันเห็นในวิดีโออื่น มันน่าสนใจตรงที่ในหัวเรามีภาพนับพันว่าพระเยซูจะมีหน้าตายังไง แต่ฉันได้รับพระพรจากพระเจ้าในช่วงเวลานั้น มีคนที่ได้ไปเยือนสวรรค์อีกคนนึง ซึ่งมีความสามารถในการวาดภาพสวยอย่างเหลือเชื่อ เมื่อฉันเห็นภาพวาดของเธอ ฉันก็จำพระเยซูได้อย่างแม่นยำ ฉันจะให้คุณดูค่ะ ภาพนี้ชื่อว่าองค์สันติราช เป็นฝีมือของผู้หญิงชื่ออาเคียนาครามาริก เธอวาดภาพนี้ตอนที่เธอยังเป็นเด็ก เรามีอายุรุ่นเดียวกัน ตอนที่เธอนำภาพวาดนี้ออกมาแสดงเป็นช่วงเดียวกับที่ฉันได้รับนิมิต คือมันยอดเยี่ยมมากเลยที่เราได้เห็นบุคคลเดียวกัน มันน่าทึ่งเหลือเกิน ฉันหวังว่าเธอจะมีช่อง TikTok ด้วย ฉันอยากจะพบเธอจริงๆสักวันหนึ่ง นี่คือหน้าตาของพระเยซูค่ะ ยังมีเรื่องราวเพิ่มเติมอีกเล็กน้อย ตอนที่ฉันอายุประมาณ 16-17 ฉันบังเอิญดูรายการสัมภาษณ์ออนไลน์ของอาเคียนา ฉันคิดว่าคงจะใช่รายการของเคที่คูริก เธอได้แสดงภาพวาดของเธอมากมายบนเวที และเธอได้บรรยายภาพต่างๆ แต่คุณรู้ไหม เธอมีภาพภาพหนึ่ง ฉันถึงกับลุกจากเก้าอี้แล้วตะโกนใส่หน้าจอคอมพิวเตอร์ว่า คนนี้แหละ คนนี้แหละ เพราะฉันจำหน้าพระองค์ได้ เธอไม่ได้บอกว่าภาพนั้นคือใคร แต่ฉันรู้ว่าเป็นพระเยซู และนี่คือภาพนั้นค่ะ ฉันจึงเข้าไปที่เว็บไซต์ของเธอทันทีหลังจากดูการสัมภาษณ์ครั้งนั้น และได้รู้ว่าภาพนี้ชื่อว่าเราเป็น และอาเคียนาวาดภาพพระเยซูภาพนี้ นี่คือพระเยซูตอนที่พระองค์เป็นหนุ่ม ก่อนที่พระองค์จะทำพันธกิจทั้งหมด น่าจะเป็นช่วงอายุ 20 ต้นๆ ภาพนี้ชัดเจนสำหรับฉัน เพราะนี่คือพระเยซู นี่คือพระเยซูที่ฉันเห็น พระองค์ยิ้มแย้มและหัวเราะบ่อยมาก แต่คุณรู้ไหมว่าคุณสามารถจำคนได้ในแต่ละช่วงวัย ภาพองค์สันติราชภาพแรกคือพระเยซูในวัย 30 และภาพนี้คือพระเยซูในวัย 20 ฉันมีความสุขจริงๆค่ะ นี่คือพระเยซูที่ฉันเห็นและอยากแบ่งปันค่ะ